สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube และชาว Facebook ที่รักทุกๆท่านนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ วันนี้ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ จะได้มาดูมาชมเกี่ยวกับพิธีนะครับ พิธี เกี่ยวกับการนะครับเดินวิ่งนะครับ วิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะนะครับ กีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้อยู่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี มาดูมาชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับบริเวณด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีนักกีฬานะครับมาร่วมด้วยนะครับ ทีมสตาฟนะ สตาฟนะครับ และก็ด้านหน้านะครับก็จะมีนะครับ ไฟนะครับมีนำทางนะครับคือของสถานี ของตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็มากันพร้อมแล้วนะครับ ที่ สนามกีฬาจังหวัดราชบุรีนะครับ เพื่อที่จะเริ่มจากขบวนนะครับ จาก สนามกีฬาจังหวัดราชบุรีนะ นะครับ ซึ่ง เมื่อวานนี้ก็มาจากนะครับ ภาคใต้นะครับ จังหวัดชุมพรจะประจวบเพชรบุรีนะครับ มาถึงราชบุรีในเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ อันนี้คือ วิ่งธงชาติไทยรวมใจสู้ชัยชนะนะครับ โอลิมปิกนั่นเองนะครับ ขบวนก็มาเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็มาดูมาชมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็มาพร้อมแล้วนะครับ จะวิ่งไปยังกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้นะครับ นักกีฬาก็พร้อมที่จะวิ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ นะครับ ทุกคนก็เตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับ ครับบริเวณจุดสตาร์ทนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ สตาร์ทนะ finish ครับ เริ่มต้นจากที่นี่นะครับ ก็จะเริ่มกันทุกคนก็มาเตรียมความพร้อมนะครับ มาทำพิธีที่นี่นะครับ ที่นี่นะครับ ก็จะมาพร้อมกันนะสวัสดีครับ หัวหน้ากองเกณฑ์พอก็มาด้วยครับ สำหรับบริเวณด้านข้างสนามกีฬานะครับ ก็มีมาตรการตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ก็คือหนึ่งคัดกรอง สอง สวมหน้ากากอนามัยนะครับ สามล้างมือ สี่เว้นระยะห่างนะครับ จุดคัดกรองนะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็ ตัวนี้คือจุดรับรายงานตัวหรือจุดลงทะเบียนนักวิ่งนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะวิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันในวันนี้นะครับ ทุกคนก็มาพร้อมในเช้านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค ถ่ายรูปสักนิดหน่อยนะ โอเค
ท่านเดี๋ยวไปด้วยนะ ไปด้วยกันนะ
โครับตอนนี้ก็มีรองผู้ว่ามาด้วยนะครับมาเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะมา รับรายงานตัวนะครับวันนี้นะทุกคนก็มาพร้อมนะครับ ทางผู้สื่อข่าวนะครับก็มาพร้อมกันเลยนะวันนี้
ครับ
ใช่แล้วนะคะจนกระทั่งวันนี้นะคะเราวิ่งกันมาเนี่ย ยี่สิบหกวันสองกิโลเมตรนั่นเองนะคะและเราก็มาหยุดอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะต้องบอกว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะเพื่อรวบรวมกำลังใจปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะคะกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสอง นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับและสำหรับวันนี้นะครับเราเป้าหมายของเรานั่นก็คือโตโยต้าเจริญค้านั่นเองครับเอาละครับตอนนี้ผมว่าเป็นเวลาสมควรแล้วครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านวิสาภูสิริรัตน์ให้เกียรติเชิญธงชาติไทยเพื่อ เรียบร้อยครับธงชาติไทยโบกสะบัดอีกครั้งหนึ่งแล้วครับแน่นอนนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆชาวราชบุรีที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีเลยครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้นะคะต้องบอกว่าเรายังคงอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะนะคะคณะผู้บริหารนะคะรวมถึงพ่อแม่พี่น้องจังหวัดราชบุรีนะคะคือให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะคะรวมไปถึงนะคะมาร่วมวิ่งเพื่อส่งกำลังใจนะคะไปให้กับนักกีฬาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะแหมเห็นแบบนี้แล้วนะคะเราตัวแทนคนไทยก็เห็นแล้วชื่นใจจริงๆแทนนักกีฬาของเรานะคะ
ใช่แล้วครับโลดแล่นกันต่อไปในวันนี้นะครับแน่นอนนะฮะเราได้รับทั้งธารน้ำใจต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งกำลังใจไม่ว่าจะเป็นทั้งสิ่งดีๆ
เราจะเข้าสู่ในช่วงการวิ่งธงชาติไทยนะคะจะเป็นไม้แรก
ตอนนี้ก็วิ่งออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
ณเมืองเอเธนประเทศกรีซครับ
สิบเอกนพดลสุทธิวิรัตน์ค่ะเจ้าของเหรียญทองกีฬาซีเกมครั้งที่
เราวิ่งออกมาเลยครับ ตอนนี้ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดวิ่งครับ
ยี่สิบสี่ ณ ประเทศไทยค่ะ
จ่าอากาศโทหญิงพิมออนคล้ายสุบรรณเจ้าของเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ ยี่สิบแปด ณสาธารณรัฐเกาหลีใต้ครับ
โอเค
แพทย์หญิงอาจรีโพไทยนะคะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรีค่ะ
วิ่งครับ
นายทศพลเถื่อนอุดมครับนายอำเภอเมืองราชบุรี
นางลาแห่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
นายณัฐวัฒน์ศรีสังวรครับประธานชมรมวิ่งยามเย็นครับแน่นอนฮะนี่คือคณะแรกที่มาร่วมวิ่งกับพวกเราครับ
อ่า ใช่แล้วนะคะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมกันแล้วนะคะไม้แรกของเรานะคะกับท่านรองผู้ราชการจังหวัดราชบุรีนะคะมาส่งกำลังใจกันเยอะๆเลย
ฮะทุกคนก็อยู่ให้กำลังใจ แน่นอนฮะ ตอนนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีครับท่านวิสาภูสิริรักษ์คร
นะคะ พร้อมัด้วยคณะผู้บริหารค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
บ และคณะนักกีฬาของเราด้วยนะครับ ธงไตรลงต่อ
ใช่ค่ะให้กับคุณจตุพรกมลพันทิพย์ค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีค่ะ
เอาละฮะพร้อมกับคณะผู้บริหารหลายท่าน
ใช่แล้วนะคะที่จะมาร่วมส่งกำลังนะคะพร้อมนะคะอ่า
เอานะครับ
โอเค
เรียบร้อยขอบคุณด้วยครับขอบคุณท่านรองผู้ว่าครับขอบคุณท่านนักกีฬา
โอเค
จังหวัดเซตแรกของเราด้วยนะฮะเอาล่ะแน่นอนครับตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งกลุ่มนะฮะตอนนี้ นอกจากท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีท่านจตุพรกมลพันธ์แล้วนะฮะ
ครับช่วงนี้ขบวนใกล้จะมาแล้วนะครับ มารับช่วงต่อนะครับตอนนี้นะ แล้วก็มารอกันนะครับตอนนี้ ตอนนี้ขบวนเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้
ยอมนะคะอืมยอมยอม
ขบวนเริ่มมาแล้วครับตอนนี้
นะคะอ่ะไปกันต่อเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมค่ะส่งกำลังใจนะคะให้กับนักวิ่งแล้วก็นักกีฬาของเรากันได้เลยตอนนี้จะครบแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่ในเซตที่สามของเราแล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะเอาล่ะ
โอเค
ขอบพระคุณนะคะท่าน
มากันแล้วครับขบวนตอนนี้มากันแล้ว
จตุพรกมลพันทิพย์ค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีพร้อมทั้งคณะ
ครับผมเอาละฮะและแน่นอนครับที่จะส่งธงต่อให้กับคุณตรีนิธิเปลี่ยนปานครับครับผม
นี่นะคะจะเป็นผู้ที่ เรามีหลากหลายท่านนะคะที่มาร่วมส่งกำลังใจนะคะให้กับทัพนักกีฬาไทยของเรา
อ่า
นี่ นะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ใครเข้ามาในไลฟ์ของเราแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะคะ
ตอนนี้ขบวนมาถึง หอนาฬิกานะครับหอนาฬิกาบริเวณด้านหน้า โรงพยาบาลราชบุรีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขบวนกำลังมานะครับ ตอนนี้
ครับโดยท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบหก พลตรีนิธิเปลี่ยนปานครับส่งต่อให้กับคุณเยาวภาบุรพลชัยครับนักกีฬาเทควันโดโอลิมปิก สองพันสี่ เหรียญทองแดง แน่นอนนะฮะ เอาล่ะ เราจะออกเดินทางกันต่อนะครับผมทุกท่านนะฮะ มาเลยฮะ ตอนนี้ได้ถือธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะ
คือคุณเยาวภา
มาเลยฮะมาเลยครับตอนนี้จังหวัดราชบุรีทุกทุกท่านเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะเอาละค่ะนะคะตอนนี้เนี่ยส่งธงต่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใส่แล้วครับคุณวิวครับ
นี่
ตามรถได้เลยครับพี่วิว
คือไม่มีด้วยคุณคะ
เหรียญทองแดงเทควันโดรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงปี สองพันสี่ ครับตำนานเหรียญโอลิมปิกคนแรกของนักกีฬาเทควันโดฮะจากเด็กสาว
วิ่งนะฮะธงชาติไทยเพื่อเป็นกำลังใจให้ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ใช่แล้วนะคะตอนนี้สองข้างทางนะคะสามารถที่จะโบกไม้โบกมือนะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับนักวิ่งและก็นักกีฬาของเรากันได้เลยนะคะเมื่อวานเนี่ยเรา
ครับนักกีฬาวิ่งจากไหนไปไหนครับ จาก
ขอสัมภาษณ์หน่อย
จากที่ไหนไปที่ไหนเอ่ย
ไปไหนครับ
อ่าจากมาจากจากมาจากที่ไหนมาจากใต้เหรอจังหวัดอะไร
ใต้ครับ จะไป ตรงสุวรรณภูมิแต่ไปขึ้นเหนือก่อนครับ
ไปเส้นเหนือขึ้นเหนือก่อนนะ
ไปไปเชียงใหม่ ไป มาขอนแก่นโคราชแล้วก็ไป จันทมาระยองครับ แล้วมาสุวรรณภูมิครับ
อ๋อ โอเคนะมามาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
มาจากกรุงเทพไปหาดใหญ่แล้วครับ แล้วก็ จะขึ้นไป
อ่า
เชียงใหม่ครับ
โอเคครับครับ ครับตอนนี้ขบวนก็มาถึงถนนไกลเพชรแล้วนะครับ
สนามมวย
เข้าสู่ถนนไกลเพชรแล้วนะครับตอนนี้ขบวนนะครับ
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นนะฮะตอนนี้
จะเดินทางไปต่อจังหวัดกาญจนบุรีครับกรุงเทพไปหาดใหญ่นะ
คนที่วิ่งถือธงอยู่ก็คือพี่วิวยุวภา
เย
ผู้บุกเบิก้เลยนะฮะสำหรับกีฬาเทควันโดนะฮะเป็นคนแรกเลยนะฮะที่ไปเปิดเลย
อันนี้คนนะครับ บิวเยาวภาครับมาแล้วครับโอเค
ทำให้กีฬาเทควันโดของเราโด่งดังมากนะฮะกับการคว้าเหรียญทองแดงที่ทุกๆคนนะฮะก็สามารถเป็นกำลังใจร่วมงานใคร
ค่ะคุณวิวนะคะส่งต่อแล้วค่ะให้กับพันตำรวจเอกสุพจน์ทองอ่อนนะคะอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะท่านเป็นผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนนะคะตำรวจภูธรภาคเจ็ดค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงตลาดแล้วครับตลาด อมรินทร์แล้วครับตอนนี้นะครับ ขบวนนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับถนนสะพานดำนะครับสะพานดำนะ
ทางรถไฟ นะครับอยู่ด้านซ้าย
เข้าสู่สถานีรถไฟราชบุรีต้องกินก๋วยเตี๋ยวครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราผ่านตลาดทางถนนรถไฟนะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม นี่ฮะ
ตอนนี้เรากำลังวิ่งธงชาติให้กับทัพนักกีฬาไทยของเรานะคะ จะไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะถึงวันที่ แปด สิงหาคม โดยเราจะวิ่งผลัดธงชาติไทยนะคะหนึ่งท่านต่อ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ
ที่เราพูดไปเนี่ย
กรมการทหารช่างเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับ
ไม่ใช่พูดเล่นๆนะครับภาพจากโดรนเมื่อสักครู่นี้ที่ได้เห็นไปก็จะเห็นความงดงามนะฮะ
พิธีกรของเราก็มาด้วยครับวันนี้ ครับผ่านกรมการทหารช่างมาแล้วครับ
ว่างดงามขนาดไหนแม่น้ำแม่กลองนะครับที่ท่านได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็บรรยากาศยาม
โอ้นี่สวรรค์สวรรค์ดำ
นี่ตอนนี้หลายคนเข้ามานะ
ไปต่อแล้วครับ
รถไฟ
คะ
มีรถไฟด้วยนะครับวันนี้
รถไฟด้วยพอดีเลยนะ
ได้บรรยากาศมากเลยอ่ะ
อันนี้เราสั่งมา
อ๋อเหรอเลย
สั่งมา อันนี้เอาเมื่อกี้เราพูด
ค่ะช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะก็แบบยังไม่ค่อยมีแดดนะคะคุณผู้ชมก็จะแบบสดชื่นเราจะเห็นได้ว่าคนจังหวัดราชบุรีเนี่ยเขาออกกำลังกายกันเยอะเนาะจากสนามกีฬาที่เราเข้ามา
ใช่ สุดยอดมาก
ครับตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับ
เชื่อว่าตอนเช้าเนี่ยมีหลายคนแบบว่ารักสุขภาพแล้วออกกำลังกายกันเยอะ
ยัดไข่พวกนะครับ โอเค
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เดินทางต่อไปครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
รวมไปถึงขบวนของเรานะคะอย่างที่เรา
ครับ
บอกกันในทุกวันเนาะเราก็จะมีงานนักวิ่งของเรานะคะรวมไปถึงค่ะนะคะมีเจลสเปรย์แอลกอฮอล์ต่างๆนะคะที่จะ
ครับตอนนี้ก็ถึงบิ๊กซีราชบุรีแล้วนะครับขบวนนะครับ วิ่งกีฬาโอลิมปิกนะครับตอนนี้นะครับก็กำลังจะวิ่งมานะครับจะเดินทางไปต่อแล้วครับ
กลุ่มหนึ่งด้วยที่บอกว่า ถ้า ถ้าเจอที่เขาป้ายยาเนี่ยแต่ตามพี่เขาหมดเนี่ยเขาจะพาไปร้อยโล
ไปยังจังหวัด กาญจนบุรีต่อครับวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู้ชัยชนะ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ ร้อยวันพันโลเรียกได้ว่ามีคน
จะเดินทางต่อครับไปครับไปยังจังหวัดนะครับกาญจนบุรีต่อนะครับ
ชอบการออกกำลังกายโดยการวิ่งเยอะทีเดียวนะครับ
เราวิ่งกิโลเดิน
ครับขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับโชคดีมีชัยนะครับประเทศไทยของเราครับ
เดิน แล้วพอร่างกายมันเริ่มปรับได้มันก็ค่อยๆแบบว่าเริ่มปรับลองทำดู
ครับเดินทางต่อไปครับไปจังหวัดกาญจนบุรีต่อนะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามช่องศอนจิ๊บท้องถิ่นไทยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ